สวัสดีครับผม กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ครับ ก่อนอื่นเลย เรื่องใหม่ไม่เคยมีมาก่อน แนะนำตอนนี้เลยนะ ติดตามนี่ลิงก์ข้างล่างนี่ไว้ที่เขาจะแปะว่าให้โซเชียลมีเดียเรา เพราะว่าปีหน้าเรามีอะไรตื่นเต้นที่จะมาบอกแน่นอน น้องเขายังไม่ให้บอก ยังไม่สามารถพูดได้แต่มีอะไรตื่นเต้นแน่นอน 2 ก็คือว่ามันจะบอกว่าสมมติอยากเข้าไปในกลุ่มเบรกต้องอยู่ที่กลุ่มไหนถูกไหมครับ Open Chat ของกลุ่มเบรก Open Chat ของกล่องต่างๆ ตอนนี้อย่างโปรโมชั่นเรามีอะไรบ้างอะไรที่เข้ามาก่อน บางอย่างเข้ามาน้อย มันก็จะหมดเร็วเพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยสำคัญสุด 2 อีกเรื่องหนึ่งเลยครับ ไม่ว่าจะดูอยู่ทางช่องทางไหนนะโซเชียลมีเดียนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับจะเป็นพระคุณยิ่งแต่ย้ำจริง ปีหน้าเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะที่ทุกคนอาจจะว้าว เพราะฉะนั้นต้องติดตามก่อนอันนี้สำคัญ ส่วนวันนี้ทำอะไรใช่ไหม จะมาอธิบาย Matrix ของตัว NOIR แล้วกันไม่ได้มีต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าก่อนอื่นอ่ะก่อนที่ Product จะออกมา มีความตื่นเต้นแล้วกันในเชิงของนักสะสมนักลงทุนเองตั้งแต่ว่าเฮ้ย NOIR จะ on card ไหมจะ on card เยอะแค่ไหน case hit จะเป็นใครบ้างตื้อๆออกมา FOTL ก่อน อันนี้เราไล่ไปยังไม่ได้พูดถึง Matrix นะ ออกมาปั๊บ FOTL ก็เขาการันตี Gold Frame ซึ่งอย่างนี้ก่อน FOTL เริ่มที่ Dutch Auction สมมุติใครไม่รู้ว่า Dutch Auction ก็คืออะไรใช่ไหมฮะก็คือเริ่มที่สูงสุด แล้วราคาไหลลงมาเรื่อยๆ ก็คือ Dutch Auction เนี่ยเริ่มที่กล่องละ 4,000 ดอลมั้งจำไม่ผิด กล่องละนะ 4,000 ดอลเรียนตรงๆฮะ ตอนแรกสู้เองกะว่าถ้าแบบลงมาสัก 35 32 ต่อกล่อง จะกดสักเคส 2 เคส ปรากฏว่าเปี้ยงเดียวหมดตั้งแต่ 4,000 ดอลเลยผมแบบเฮ้ย อะไรกันเนี่ยทำไมมันหมดเร็วขนาดนี้ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นปั๊บ ก็มีการเปิดการก็เกิด question เพราะว่า FOTL เนี่ยเขาการันตีต่อกล่องเนาะ มันจะมี Gold Frame ที่เรียกว่า frame base card หรือ insert ที่อยู่ในเหมือนกรอบทอง ซึ่งเป็นวันวัน ก็อันนั้นมีชัวร์แต่เกิด question ว่าเอ๊ะ case hit คืออะไรทำไม case hit weak จัง case hit ลายเซ็นนะครับ แล้วก็เอ๊ะ มีไม่มีอะไรกันว่ากันไป จนกระทั่งมาถึงตอนเนี้ย แล้วเหมือนที่บอกณวันถ่ายอะซุปอะยังไม่ได้เห็น hobby เห็นที่เมืองจีนเปิดประมาณ 2-3 เคส เพราะนั้น sample size ยังค่อนข้างน้อย แต่ว่าในเมื่อ Product ออกแล้วก็จะมาในส่วนของตัว Matrix ที่มีการพูดถึงทุกครั้ง อันแรกดีไซน์ บางคนบอกห่วย บางคนบอกดีทุกทุก Product สู้แล้วดีไซน์เนี่ยมาแล้วแต่ beauty is in the eye of the beholder คือแล้วแต่บางคนชอบ บางคนไม่ชอบ อันนี้แล้วแต่ส่วนตัว ย้ำส่วนตัวชอบ Country Six ที่เห็นแล้วนะ ชอบ Snapshot อ่ะ บางคนไม่ชอบ Snapshot ไปชอบรุ่นอื่น สมมุติ Shadow Signature ก็แล้วแต่ที่ทุกคิดว่าทุกคนน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันคือ สวยจริงเห็นแล้วซุปเห็นเพียโล เห็นตอเรสมันก็คือในส่วนของ Spotlight Spotlight สวยจริง ไม่ว่าจะเป็น vertical หรือ horizontal Spotlight สวยจริง เห็นแม้กระทั่งเราตาโลที่เซ็นด้านหลังแล้วด้วย <laughs> แต่ว่า Spotlight สวยจริง เพราะฉะนั้นในส่วนของดีไซน์อ่ะซุปให้ในส่วนของ 4.5 ดีไซน์นะ 4.5 ในส่วนของ Hit Ratio ซุปให้ 3.5 ไว้ถ้าใครได้เห็นที่โพสต์นะให้ 3.5 เพราะอะไร 1 กล่องมี 1 แพ็คแหละ แต่ 1 กล่องอ่ะมีการ์ด10 ใบ 10 ใบถูกป่ะ เสียดายคือว่ามันเป็นเซนแค่ 3 ภาพไป 2 แล้วที่เหลือเป็น base กับ insert คือถ้าเซนสัก 4 5 ใบหรือการันตี 5 เนี่ย น่าจะลุ้นมันหรือสนุกกว่าเพราะอะไรฮะ เพราะเคสเนี่ยมีเพียงแค่ 3 กล่อง ซึ่งกล่องนึงเนี่ยมีแค่ 3 เซน แปลว่า3คูณ3อ่ะมันเท่ากับ 9 เซนเองอะเพราะนั้นมันฮิตยากมากในส่วนของ checklist ที่ออกมา เพราะฉะนั้นซุปก็เลยให้ในส่วนของ 3.5 ในส่วนของ base size อันนี้ให้คะแนนดีให้ 4.5 เลย ส่วนตัวนึงอาจจะพออายุเยอะหรือเปล่าไม่รู้ รู้สึกว่า checklist มีตัว <laughs> ตำนานเยอะ มีตัวเซนดีๆเยอะ อันนี้ด้านดีกว่านะ parallel ค่อนข้าง run ต่ำหลายๆรุ่นทับ 10 ทับ 25 ทับ 49 ก็ถือว่าโอเค ทับ 4 วันวัน แต่ถ้าเล่นเบรกก็จะฮิตยากไง เพราะว่าเหมือนที่บอกถ้ากลับไปหัวข้อเมื่อกี้ ในส่วนของ hit ratio ที่ 3.5 ใช่ไหมฮะ อันเนี้ยตัวดีเยอะ แต่เหมือนที่บอกหลายรุ่นก็จริง แต่พอ run ต่ำมันก็ฮิตยาก และ chance เคสหนึ่งมันออกไม่ถึง มันออก 9 ถึง 11 เซนไง เพราะฉะนั้น chance มันก็ยาก แต่สำหรับมุมมองซุปซุปมองว่า base size checklist กัน ให้ในส่วนของตัว 4.5 มาในส่วนของ price point อันนี้ไม่ต้องสืบเลย อันนี้เกรงใจแล้วนะ ให้แค่ 3 เองอะเพราะว่าเอาจริง ราคาโหดจัด FOTL ก็จะโหด ถ้าซุปจำไม่ผิด ถ้าผิดขอโทษด้วย เข้าใจว่าเหมือนเว็บไซต์ Panini เอง โพสต์ราคาต่อกล่องที่ 2,600 ดอล 2,600 ดอลเนี่ย กล่องละ 85,000เท่ากับ full case ก็ยัง 260,000 นี่คือเว็บไซต์ Panini เอง ซึ่งทุกคนคาดหวังว่าจะต่ำสุดนึกออกฮะ 85,000 ต่อ 3 เซนแล้วย้ำงี้ฮะ มันไม่ใช่ 100% on card นึกออกไหม เราเห็นแล้วนี่ บางรุ่นสติ๊กเกอร์ บางคนสติ๊กเกอร์สำหรับซุปถือว่าเป็นราคาที่โหดมาก แต่ให้ 2 ให้ 2.5 ก็จะดูจะได้เราก็เลยให้กลางๆ 3 แล้วกัน เพราะราคาทั้ง FOTL ทั้ง Hobby โหดจริง ถ้าสักกล่องละ 3-4 หมื่นอะซุปว่ามันน่าจะเบรกมันน่าจะคุ้มกับสมมติ 40,000และ 3 เซนถ้าสมมติออกมากล่องละ 40,000อะซุปอาจจะให้แบบ 4 คะแนนเลยนึกออกไหมฮะหรือ 4.5 แต่อันนี้มัน 80,000 กว่าบาท <laughs> ค่อนข้างโหดทำเบรกมันก็เลยจะต้องขยับขึ้นไปอีก เพราะต้องมี discount มีอะไรก็แต่นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าในส่วนของ price point อ่ะให้เพียง 3 ในส่วนของ case hit เรียนตรงๆเลย ก่อนเห็นมีการเบรกเราให้ไว้ 4.5 ซึ่งใน artwork อะไรก็จะเป็น 4.5 ตอนนี้เริ่มดูเบรกแล้ว อาจจะลดเลือน แต่อย่างนี้เรียนก่อนนะณวันที่ถ่ายซุปยังไม่เห็นปัปเป้เลยเลยไม่รู้ว่า on card หรือไม่ on card ซุปเห็นเมสซี่ไปแค่หนึ่งรุ่น แต่ว่า patch auto ก็เลยพูดยากเพราะ patch auto ทุกตัวที่เห็นเป็นสติกเกอร์หมด ก็เลยไม่รู้ว่าเมสซี่อื่นๆเป็น on card หรือสติกเกอร์ที่เห็น on card มีอองลียามาลก็เป็นสติกเกอร์นึกออกไหมฮะแต่ว่า case hit อะมันน่าจะดี แต่ขณะเดียวกันตอนนี้เริ่มหวั่นใจ เห็น Redemption เยอะ อันนี้วันที่ถ่ายนะ เห็นเจอราร์ดเห็นดิบาร่า เห็นลินิเกอร์ เห็นพาเมอร์ ถ้าสุจำไม่ผิดสุเห็น 4 Redemption แล้วเป็นอังกฤษซะส่วนใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นถึงแม้ตอนแรกให้ไว้ 4.5 ถ้ากลับไปแก้ได้ถ้าเห็น ตอนนี้อาจจะเหลือมาสัก 3.5 ถึง 4 เพราะเหมือนบอกว่า1รู้สึกผิดหวังกับ Redemption ที่เยอะไปหน่อย แต่ยังดีที่ยังไม่เห็นตัวโหดๆที่เป็น Redemption นะ กับความไม่ชัดเจนของ case hit เอางี้ดีกว่า แต่เหมือนที่บอกฮะย้ำนะวันที่ถ่ายอะ sample size ซุปมันน้อย อย่างเช่น เริ่มจะค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าแฮร์รี่เคนคือ case hit แต่แฮร์รี่เคน on card นะ แต่คือ case hit เหมือนจะเริ่มมั่นใจแล้วว่า short print มัลดินี่ on card คือ case hit แต่ไม่ได้บอกซุปดูมาแค่ 4 เคสกับอีกประมาณ 5 FOTL มั้งคือ มันยังน้อยอยู่ sample size ยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมเราอาจจะมีอัปเดต แต่ว่าเหมือนได้บอกใน artwork อะ4.5 แต่ว่าณวันนี้มันอาจถ้าถามคะแนนใหม่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน แต่เหมือนที่บอกฮะณวันที่ถ่ายย้ำหลายรอบแล้วแหละ สิ่งที่ดูมันยังน้อย สิ่งที่น่าติดตามมากกว่าก็คือจะเป็นราคา resale บางใบสวยจัดเลยอยากรู้เช่นราคา resale มาลดินี่จะเป็นยังไง แม้กระทั่งราคา resale แบบตอตติซึ่ง on card อ่ะแน่นอนอินซากี้ซิกเกอร์ราคาคงไม่แรงมาก หรือแบบตกลงเบค on card ไหม เอ็มบัปเป้ on card ไหมเพราะหน้าวันที่ถ่ายซุปไม่เห็นเลยไง ทางประเทศจีนเองก็ยังไม่ได้เปิดเยอะ ก็เลยรอดูอยู่ แต่อย่างใครที่เล่นสปอร์ตสมมติเฟอร์นันโดตอเรสอย่างเงี้ยสวยมากสปอตไลท์ถ้าได้ก็ราคาน่าจะแรงจัดเพราะฉะนั้นน่าติดตามหลังจากนี้น่าจะเป็นในเชิงว่า ราคา resale จะเป็นยังไงสำคัญสุดเลยสู้อยากติดตามคือถ้ามีเคสมา bid ใน eBay ซึ่งหรือว่าจำนวนเคสมันผลิตน้อย ราคาเคสจะเป็นยังไงเมื่อเทียบกับตอนนี้ที่แบบเว็บไซต์ขายกันแบบเคสละ 300,000พานินี่ขายเอง 250,000 260,000เบรกกันที่ 300,000อยากรู้ว่าอาทิตย์2อาทิตย์จากเนี้ยราคาจะเป็นยังไงนึกออกไหมครับกับเมื่อเทียบกับว่าเคสหนึ่งมีแค่9%เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นสิ่งน่าติดตามอาจจะมีในส่วนของคอนเทนต์ follow up เพราะอยากรู้จริงๆว่าอันเนี้ยมันจะเป็นตัวบอกโจทย์ด้วยว่าปีหน้าเมื่อมี flawless และ flawless FIFA ของพันนี้แล้วเทรนด์มันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้น อันนี้คือสิ่งที่นำมาเสนออย่างรวดเร็วครับ อยากฟังคอมเมนต์พวกท่านเยอะๆว่าแบบคิดยังไงกับ product NOIR ราคาแรงไปควรจะอะไรอยากไม่ว่าด้านไหนเลยคอมเมนต์กันมาข้างล่างเยอะๆสำคัญสุดๆเลยก็คือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์ประเภทนี้หรือประเภทไหนอ่ะคอมเมนต์กันมาเช่นกันรวมไปถึงกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพราะผมได้บอกปีหน้าเราจะมีอะไรเพียบเลยของจงของจะกินยังพูดไม่ได้น้องเขายังไม่พูดเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามไว้คุณจะได้ไม่ miss out ครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ